บิ๊กเอ็มโพสต์ครั้งแรกหลังช่องเจ็ดประกาศยุติสัญญาเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มกิตติฤทธิ์บุตรพรหมชื่อเล่นบิ๊กเอ็มดารานักแสดงที่กำลังโด่งดังและเป็นขวัญใจสาวๆทั้งประเทศเลยทีเดียวเรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มคนดังหนุ่มบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์บุตรพรหมเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงนายแบบนักร้องชาวไทยมีชื่อเสียงจากการแสดงในภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรสามปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี เป็นที่รู้จักจากบทบาทอาทิคมในละครเรื่องคีตโลกาบิ๊กเอ็มเริ่มเข้าสู่เส้นทางบันเทิงจากการประกวด Arrow Handsome Man สองพันสิบสอง ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งก่อนที่จะมีผลงานโฆษณาและถ่ายแบบตามมาหลายชิ้นต่อมาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นหลังจากที่เขาได้รับบทนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรแสดงคู่กับอิงฟ้าพิรุณรัตน์เกตคำต่อมาเขาได้เซ็นสัญญากับช่อง เจ็ด เอช ดี ในฐานะรับเชิญละครเรื่องบอดี้การ์ดสาวจากกรณีเพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี โพสต์ข้อความว่าการยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณกิตติฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตติฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปล่าสุดบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ได้โพสต์ข้อความว่าตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผมขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับ